ป้ามาขอกำลังใจนะคะ หลังจากที่ป้าป่วยไปแล้วก็พักฟื้น ประมาณสองเดือนเนี่ย ก็ไม่ได้ขับรถเลยค่ะ เพราะขาแข้งมันอ่อน การทรงตัวไม่ดีอ่ะ ป้าก็กลัว วันนี้ฮึดสู้นะคะ ขับรถออกไปธุระข้างนอก เอ่อ เวลาที่ป้าถอยรถออกเนี่ย ป้าถอยปื๊ดเดียวเลย ออกปากซอยนะคะ จากบ้านป้า แต่วันนี้ กว่าจะออกได้ ถอยหน้าถอยหลัง บอกจริงๆค่ะว่าความมั่นใจเนี่ยมันหมดไปเยอะเลยอะนะคะ เอ่อ แต่ป้าคิดว่า กำลังใจอะยังพอมีอยู่ จะต้องขับให้ได้ อายุเพิ่ง เจ็ดสิบสาม ปีเอง ฝรั่งอะ เก้าสิบ กว่าปีเขายังขับรถได้เลยนะคะ นอกจากบางคนที่โชคร้าย เกิดขับไปแล้ว สติสัมปชัญญะหรือว่าเกิดหลง อัลไซเมอร์กระทันหันก็ขับรถ พุ่งเข้าชนร้านสะดวกซื้อบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่ป้าคิดว่าป้ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ป้าต้องขับให้กลับมามีสภาพเหมือนเดิมนะคะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า
เพราะปกติ
เรื่องหนักเรื่องเบา
หัวหินประจวบ
แกก็เล่ากันไป
เอ่อ กรุงเทพนี่ป้าก็ขับอยู่เป็นประจำแต่คราวนี้
เรื่องพืชเรื่องหญ้าเรื่องผัก
ต้องฝึกก่อนค่ะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ฝึกให้ความเชื่อมั่นน่ะกลับมาเป็นของตัวเองนะคะ
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
เอ่อ รถเราเสียหายไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าไปชนใครเขาอ่ะ
แกมักจะเพ้อ มาเล่ากันไป
มันทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
มีภาระ มีความลำบาก
หน่อยเป็นไร
อันเนี้ยป้าตระหนักมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แอบขับระยะใกล้ๆก่อนค่ะ ไปวน สี่ห้า กิโลแล้วก็กลับเข้าบ้านนะคะ เนี่ย เอ่อ ลูกก็ยังไม่อยากให้ขับ แต่ป้าเนี่ยอะไรที่พอทำได้เองแล้วเนี่ย ต้องทำค่ะ มันเป็นนิสัยติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อันวันนี้ก็ แก้ปัญหาได้เรื่องหนึ่งที่แล้วเนี่ยทำไมเนาะลงภาพทีไรอะรูปเล็กทุกทีเลยอะป้าก็หงุดหงิดคราวนี้ป้ารู้แล้วล่ะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่ากันไป
ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวป้าจะกล่าวขอบคุณเจ้าของช่อง
เรื่องพืชเรื่องหญ้าเรื่องผัก
ที่มาเฉลย มาให้คำแนะนำ ตอนนี้ป้าจำไม่ได้อะค่ะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูประวัติการดู
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
YouTube ของเรานะคะ เนี่ยตอนนี้ป้าก็ออกมาปากซอยละ
แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป
ดูนะคะ ดูลีลา อ้าว
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ค่อยๆขับออกมานะคะก็ ความมั่นใจไม่เต็มร้อยอ่ะ
หน่อยเป็นไร
แต่หัวใจอ่ะมันไปซะแล้วอะค่ะ อย่าลืมนะคะ กรุณากดไลค์แชร์ ให้ป้าทุนดีด้วย และเป็นกำลังใจให้คนสวด้วยนะคะ